Home Alone อยู่บ้านคนเดียว คุณเคยรู้สึกโดดเดี่ยวหรือไม่ในตอนที่พ่อแม่ของคุณต้องออกไปทำธุระข้างนอก แล้วปล่อยให้คุณอยู่คนเดียว กับโจรลักพาตัวเด็กและสัตว์ประหลาดต่างสปีชีส์ งั้นเอาล่ะ เข้าเกมเลยแล้วกัน คุณจะได้น้องหมาอยู่บนหัวในเกม ถ้าคุณเข้าร่วม ถามจริง มันจะไม่มีใครรักลูกหมาบ้าง ไม่มันสุดอ่ะ เอาล่ะทุกคน ผมจะให้เวลาพวกคุณคนละ10 วินาที เพื่อเดาว่าอะไรในคลิปนี้ที่ต่างไปจากคลิปอื่น ใช่อวตารไหม ใช่หน้าตาสุดหล่อเหลาตรงนั้นไหม ใช่ระบบเปิดไมค์อยู่ตรงนั้นไหม พี่ครับ เสียงผม ใช่ครับ นี่คือไมค์ตัวใหม่ ไมค์ตัวใหม่ ที่เพิ่งซื้อมาในราคา 300 บาท แล้วรอ pre-order ไปเกือบอาทิตย์ เอาจริงบอกตามตรงแบบนี้คือ ผมเห็นปกแล้วก็แนวแบบเนี้ย แรกๆผมนึกว่าเป็นเกมแบบยังไงอะเหมือนเป็น เกมคล้ายๆแบบ map Resident Massacre อะ ใช่ คุณแม่ก็ เอาคุณพ่อ
Me and your mother will be leaving now. Remember what we told you. Don't open the door for any strangers. Keep the noise down, keep the curtains closed, and make sure you do those chores.
แล้วทุกคนขออนุญาตปรับกราฟิกเป็นหนึ่งนะครับเพื่อความลื่นของคลิปเนาะ อันนี้ โอ้โห list ให้ทำมีอะไรบ้างเนี่ย เอาไก่ไปไว้ในเตาอบ ล้างจาน ให้อาหารหมา สั่งพิซซ่า print document นี่คืออะไรนะ ถูห้องนั่งเล่น เอาขยะไปทิ้ง แล้วก็ดูดซ่วม <laughs> โอ้ What เมื่อกี้เสียงอะไร เอาล่ะ อันนี้คือ USB Radar เอาไปใช้กับ PC ข้างบนได้ โอเค เอาล่ะ ตอนนี้ขอทำตัวเป็นติ ไม่มีไม้กวาด แล้วทำไมผมตัวเล็กจังเนี่ย เอ๊ะ เดี๋ยวนะ อันนี้คือ อ๋อ เป็นการแอบได้ แอบใต้โต๊ะได้ ในนี้ เอ๊ะ เดี๋ยว นี่ตัวละครเราเป็นเด็กเหรอ ว่า พ่อแม่เขาคิดยังไงนะ ปล่อยให้เด็กน้อยอยู่บ้านคนเดียว ไม่คิดจะหาแบบพี่เลี้ยงมาให้แบบลูกตัวเองหน่อยเหรอ โอ้ ใจร้าย ใจร้ายมากพ่อแม่บ้านนี้ ลูกก็ยังตัวเตี้ยอยู่เลยนะ แบบขาเท่ากระป๋องแบบ <laughs> กระป๋องบ็อกซี่โคลาเองอะ เอาล่ะ อันนี้ห้อง อันนี้เหรอ คือต้องตัวเล็กขนาดนะ มีบางอย่างบอกผมแค่ว่าส้มตำวันนี้ที่พวกเขากินกันมัน รู้สึกน่าจะย่อยยากเป็นพิเศษ โอเค ถูห้องนั่งเล่นเสร็จแล้วต่อไปเอาขยะไปทิ้ง นี่คือถุงขยะเหรอ <laughs> อันนี้ทิ้งไอเทม แล้วผมต้องเอาถัง แล้วผมต้องเอาขยะไปทิ้งตรงไหนเนี่ย โอ้ ข้างนอกโคตรคันดาซัสเลย เอาละเอาขยะมาทิ้งครับผม ขยะ โอเคเสร็จแล้วอันนี้คือบ้านหมา <laughs> น้อง ผมคิดว่าผมตัวเล็กแล้วนะ หมายังตัวเล็กกว่าเด็กอีก โอ้ เอาละให้อาหารหมา แล้วอาหารหมาอยู่ตรงน่ะอ๋อ อาหาร <laughs> กินเองได้ไหม <laughs> เอาละน้อง เอาอาหารมาให้แล้ว นี่เป็นหมาจริงไหมเนี่ย ทำไมให้อาหารหมา แต่เสียงหมาร้องเป็นแมว ทำไมหมาร้องเหมียว โอเค ผมจะไม่ตั้งคำถามมากแล้วกันกับเกมนี้ เอาล่ะประตูหน้าบ้าน โอเค เปิดไม่ได้ แล้วคำถามคือไก่มันอยู่ไหน เอา อันนี้น่าจะใช้สำหรับการเปิดประตูตู้เย็นได้ อ๋อ อ๋อ <laughs> ตัวเตี้ยเกิน ไก่ อ๋อ อยู่ในช่องฟิต โอเค อยู่ในห้องแช่แข็ง ห้องแช่เย็น เอาไว้ในเตาอบ อุ้ย เกือบเอาตัวเองเข้าไปในเตาอบแล้ว โอเค ต่อไปโทรสั่งพิซซ่า
Hello, this is Planet Pizza calling. How may I help you? Alrighty, could I have the address? Alrighty, the pizza will be delivered soon. Have a cheesy day.
โอเค สั่งพิซซ่าเสร็จแล้ว แล้ว print the document ให้ print นี่คือ print ยังไง อ๋อ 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 เข้าใจแล้ว เอากระดาษมาปริ้น5อัน โอเคไม่ยาก
Hello, pizza.
ครับ
Pizza.
อุ้ยอะ เอ้า <laughs> โดนลักพาตัว ไม่ เรียบร้อย คุณตาย สงสัย <laughs> ฉันสงสัยจะแล้วทำไมคุณถึงตาย
We're back. What happened? Why are they... No. Who did this?
ดูเหมือนผมจะได้ฉากจบที่ค่อนข้างแย่ที่สุดเลย เพราะผมไม่ยอม ผมไม่ยอมเอาล่ะ skip ไปตรงเมื่อกี้ใหม่แล้วกัน เอาล่ะภารกิจเสร็จหมดทุกอย่างแล้วเอาไงต่อ โอ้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  โอ้ อุ้ย What What is this? โอ้ โอ้โหเกือบ โอ้โอ้ โอ้ โอ้ What เกิดอะไรขึ้น โอ้ โรงหยุดแคมป์ได้หรือเปล่าเนี่ย เพื่อนเองช่วยหยุดแคมป์ตรงนั้นได้ปะ อือหือ เพื่อนนั่นจุดทำ quest ตัว โอเคเซ็มมาแล้ว
Hello, pizza. Hello, pizza. Hello, pizza.
อันนี้ใช้พิซซ่าเดลิเวอรี่จริงๆปะ ฮัลโหล โอ้โห ต่อไปจะไปห้องครัว โอ้โอ มาทำไมห้องนอนนี้ อ๋อโหมันไปหลังบ้านพอดีเลย วิ่งไปหลังบ้านพอดีเลยเพื่อน เออไม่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  เอาแล้วนะครับทุกคน ผมว่าผมจะปิดคลิปไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันนะ เพราะว่า คือผมมีงานแล้วก็โปรเจกต์อื่นที่ยังต้องทำอยู่ในอาทิตย์นี้นะ ก็ เอาละสำหรับวันนี้บ๊ายบายครับ